สวัสดีค่ะ นี่นะ พริกที่พี่ชื่อนอนเป็นเชื้อรา มันจะเม็ดมันจะเหลือแค่นี้เองค่ะ จากเม็ดใหญ่ๆนะ แต่พี่ชื่นก็พี่ชื่นจะเก็บกินตอนแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามันก็ไม่โตแล้ว ถ้าโตอีกนิดนึงมันจะเน่าไปเลยข้างในมันจะเน่าไปเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นให้ดู ให้ดูปลาที่พี่ชื่นจับได้เมื่อเมื่อเช้านี้นะคะ พี่ชื่นจับได้สองตัวนะคะ มัน มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่ คือมันจะมันจะสวนน้ำแต่อีตัวนี้มัน มันผอมมันยังคงยังไม่มีไข่อะเนี่ย มันผอมหัวโต อันนี้เป็นเป็นนี่เป็นปลาที่พี่ชื่นเลี้ยงไว้นะเลี้ยงไว้ในบ่อนะคะ ตั้งแต่เลี้ยงก็ไม่เคยกินเลยนะไม่เคยตกเบ็ดหรือว่าอะไร เอาขึ้นมากินเลยนะเนี่ย ไอตัวพ่อแม่มันก็คงจะตัวใหญ่แล้วเนาะอันนี้มัน ตัวเดียวนะพี่ชื่น <laughs> พี่ชื่นพี่ชื่นคุบได้สองตัว แต่ว่ามันหลุดไป หลุดไปตัวหนึ่ง หลุดไปตัวหนึ่งแล้วมันก็ว่ายอยู่แถวนั้นนะพี่ชื่นก็ขี้เกียจไปจับนะเพราะมันจะเป็นที่โคลนใช่ไหมเราก็ไม่อยากเปื้อนมากเนี่ยสองตัวได้คุบได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเดินลงไปดูอีกนะ <laughs> ไปหาแต่ตัวนี้พี่ชื่นก็ก็คงไม่กินนะเพราะว่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเอาไว้ขังไว้สักพักนึงเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ต้องปล่อยเขาลงสระไปนั่นแหละ ถ้าปล่อยเขาลงสระเขาก็จะ เขาก็ไปอีกเนี่ยเขาก็เดี๋ยวเขาก็ ปลาเพราะปลาพวกนี้ก็จะ เดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูเลย นั่นนะ เดี๋ยวเขาก็ไปอยู่แล้วนะปลาพวกนี้นะคะเนี่ย คุบ คุบมาได้สองตัวเหลือตัวนึงอีกตัวกระโดดหลุดมือไปมันมันลื่นหลุดมือนะเราไม่ได้เอาผ้าไปคลุมเขานี่ค่ะพริกพริกขี้หนูหอมของพี่ชื่นที่พี่ชื่นจะย้ายไปนะคะ จะแยกจะแยกใส่ ใส่อะไรใส่กระถางผมใส่กระถาง พริกขี้หนูมันจะมีของที่เราจะแยกเยอะเลยที่พี่ชื่นทำไว้นะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่ชื่นจะให้ดูไอ้ แฟงที่พี่ชื่นเพาะไว้พี่ชื่นจะเพาะไว้อย่างนี้ก่อน มันเหลืองเนี่ยมันเป็นเชื้อรา พอพอขึ้นจากเม็ดมันก็เป็นอย่างนี้เลยมันเหลืองจากฝนจากอะไรนะคะพี่ชื่นก็ เอาดำไว้นิดๆหน่อยๆพอเราพงเราพาแล้วเราเผื่อเราอยากกินใกล้ๆใช่ไหม <laughs> ดูดอกไม้พี่ชื่น เนี่ยพี่ชื่นเราตั้งไว้บนโอ่งเลย โอ่งน้ำโอ่งน้ำพี่ชื่นจะปั๊มจาก จากไหนนะจากบ่อบาดาลมาไว้ที่โอ่งพักไว้ที่โอ่งแล้วก็แกว่งสวนส้ม แล้วก็ปั๊มใช้ในบ้านรดต้นไม้มั่งอะไรมั่งดูดอกไม้ของพี่ชื่น พี่ชื่นก็ขกแขกขกแขกทำงานอยู่ในสวนอย่างนี้นะคะอย่างที่เห็นนะคะ จะมีดอกไม้ดอกอะไรให้ดู ความสวยงามก็มีอยู่รอบตัวเรานะเราก็ขยันทำวันละนิดละหน่อย เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วพี่ชื่น ถ้าทำงานหนักจะไม่เหนื่อยถ้าทำงานน้อยจะเหนื่อย แปลกไหม แล้วต่อไปก็จะต้องเอาพริกนี่แยก แยกลงถุงดำเล็กก่อน แล้วก็ไปลง อันใหญ่หรือว่าจะลองใส่กระถางดูก่อนว่ามันจะ ได้ขนาดไหนลองใส่กระถางดูเลยก็ได้เนาะ วันนี้ค่ะ ดูปลาปลาช่อนพี่ชื่น คุบปลาได้ สองตัวหลุดไปตัวนึง ไว้รอการปล่อยต่อไป ค่ะขอบคุณนะพี่ชื่นถ่ายให้ดูนะว่าพี่ชื่นคุบปลาได้สองตัวเหลือตัวหนึ่งหลุดมือไปตัวหนึ่ง ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวจอดที่พริกจ้าพริกพี่ชื่นค่ะพริกปลอดสารค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ